สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องพิมพ์เข้าห้องครัวนะครับสำหรับคนที่ใช้แอปพลิเคชัน Ocha นะครับ ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์แบบการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ ก็คือต่อบลูทูธกับเครื่องขาย Ocha ได้เลยนะครับ เป็นตั้งค่าเป็นเครื่องพิมพ์ห้องครัวโดยเฉพาะเลยนะครับการทำงานนะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นระบบ Android แล้วนะสำหรับคนที่ใช้ เครื่องขายของ Ocha นะครับ เราก็แค่เชื่อมต่อบลูทูธระหว่างเครื่องพิมพ์กับเครื่องขายเข้าด้วยกันนะครับ แล้วเข้าไปตั้งค่าในเครื่องพิมพ์ครัวให้เรียบร้อยนะครับ ของแอป Ocha นะ อันนี้ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ โอเค ทดสอบนะครับ ก็คือเราก็ทำการสั่ง อาหารนะครับ แล้วกดบันทึก นะฮะ แล้วก็กดไปนั่งโต๊ะอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วบันทึกนะครับ เครื่องพิมพ์ครัวก็จะถูกส่งข้อมูลมาแล้วพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ โอเค เครื่องนี้นะครับก็จะมีเสียงเตือนแล้วก็มีไฟแจ้งเตือนด้วยนะครับ มีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ หน้าตานะครับตัวอย่าง จะเป็นเครื่องพิมพ์แบบหน้ากว้าง 3 นิ้วนะครับ มีคัตเตอร์อัตโนมัติในตัวเลยตัดกระดาษได้เลยนะครับ ลองดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เอาไปวางไว้ที่ห้องครัวได้เลยครับ การเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็ได้ในระยะ 5-10 เมตรนะครับ โดยไม่มีอะไรมากั้น ไม่มีประตูกั้นไม่มีกำแพงกั้นนะครับ เราสามารถเลือกใช้แบบบลูทูธได้เลยนะครับ หรือเครื่องนี้มีแลนด้วยนะครับ ใครอยากใช้แบบแลนก็ใช้เครื่องนี้ได้เช่นกันนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ